السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أوجب علينا أن نقوم بالواجبات. أشهد أن لا إله إلا الله الذي أمرنا بأن نترك السيئات والمنكرات. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الأفضل المخلوقات. اللهم وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وفاتح البركات وعلى آله وأصحابه كنوز الخيرات. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ท่านพี่น้องผู้ที่มีความยำเกรงตักวา พร้อมด้วยมีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย การที่เราแต่ละคนได้ทำละหมาดฟัจดู5เวลา ได้เป็นผลสำเร็จติดต่อกันเป็นประจำ และการที่เราแต่ละคนนั้นได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้เป็นที่เรียบร้อยครบถ้วน และการที่เราสนใจ มีความเลื่อมใสอยากที่จะมามัสยิด อยากที่จะทำความดีในประการต่างๆทั้งปวงตาม ที่ศาสนาบัญญัติใช้ และการที่คนในครอบครัวของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าลูกของเรานะครับ เตือนกันง่ายแนะนำกันได้สั่งสอนให้ดำเนินชีวิตอยู่ในบทบัญญัติศาสนาก็มีความเชื่อฟังกันนะครับ ดังทั้งหมดนั้นนับเป็นวาสนาเป็นโชคลาภ ที่ยิ่งใหญ่ที่เราแต่ละคนแต่ละครอบครัวได้รับเนียมัตได้รับพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะเจาะจงไม่ใช่เป็นที่ตัวเรานั้นเลือกเองไม่ใช่เป็นเพราะเรานั้นมีพ่อแม่มีครูบาอาจารย์ไม่ใช่เพราะเรานั้นเกิดมาในตระกูลดีแต่เป็นเพราะ เรานั้นต่างได้รับพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานฮิดายะห์ เปิดทางนำแก่หัวใจของเรา พระองค์ทรงปราณีให้เรานั้นได้เข้ามาอยู่ในเราะห์มัตความเมตตาของพระองค์เราจึงต้องรู้จักขอบคุณ สำนึกกตัญญูให้มากๆและเราจะต้องรักษาปกป้องอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเรานั้นให้ล่องลอยไปตามสังคมที่ไม่ดีไม่งาม และก็เราอย่าไปคล้อยตามคนที่เขานั้นไม่ได้มีความศรัทธาอย่าไปเห็นดีเห็นชอบกับสิ่งที่ไม่ดีในหนทางที่ศาสนาไม่ยินดี เพราะอะไรครับเพราะเราอาจจะถูกปิดหัวใจกลายเป็นมุสลิมประเภทที่เห็นความชั่ว เป็นความดี รู้สึกเบื่อหน่ายต่อการทำอิบาดัตและก็ละเมิดบทบัญญัติห้ามของศาสนาอย่างที่มุสลิมบาง จำนวนที่ไม่ใช่น้อยถูกปิดกั้น ซึ่งฮิดายะห์ หมดทางนำมีแต่ทางตันไปสู่ความหลงผิดเพราะ ความไม่ดี ความเลวที่เขาไปมั่วสุมจนเกิดว่าเขาละทิ้งละหมาดหนีมัสยิดลืมถือศีลอด สิ้นทาง ปลอดภัยในโลกหน้าอาคิเราะห์ท่านพี่น้องที่เคารพรัก ดังนั้นเมื่อตัวเราหรือคนในครอบครัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นภรรยาของเราลูกของเรา เขาเหล่านั้นเป็นคนที่รักชอบในการปฏิบัติความดีตามที่ศาสนาใช้และมีความยำเกรงต่อการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการไม่ยอมทำชั่ว ไม่ยอมเนรคุณในการละเมิดเรื่องที่ศาสนานั่นก็เป็นที่แสดงว่าเราเป็นผู้ที่มีความศรัทธาเป็นผู้ที่มีความอีหม่านอย่างมั่นคงแล้วและเราก็ได้รับฮิดายะห์แล้ว องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตาแก่เราแล้วจึงขอให้เรานั้นมีความชุกุรนอบน้อมสำนึกพร้อมด้วยการปกป้องการดำเนินชีวิตของเรานั้นให้มั่นอยู่ในความดีเช่นอะไรบ้าง เช่น เราอย่าเปลี่ยนทิศทางเพราะเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นมนุษย์ ที่มีศรัทธาอยู่ในหนทางที่เที่ยงตรงของศาสนาแล้ว ดังในคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัรเราะห์อายะห์ที่31องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตักเตือนให้พวกเราได้สำนึกถึงเรื่องนี้ว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบัลลิลลาฮิอัมรุญะมีอะอัฟลัมยัยอะซิลลซีนะอามานูอัลลอยะชาอัลลอฮุละฮะดันนาซะญะมีอะซึ่งมีใจความว่า อันการงานทั้งหลายทั้งสิ้นนั้นล้วนแต่เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหาได้มีใครอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่ แล้วปวงชนผู้ศรัทธายังไม่รู้อีกหรือว่ามาดแม้นองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์แล้วพระองค์ย่อมทรงชี้นำแก่มวลมนุษย์ทั้งสิ้นให้เขาเหล่านั้นมีศรัทธาทั่วกันหมดโดยไม่มีเหลือคนใดซึ่งศรัทธาไว้อีกเลย แต่ พระองค์ก็มิทรงประสงค์เช่นนั้นทรงให้มีศรัทธาก็เฉพาะแต่คนที่พระองค์ทรงมุ่งหมายเท่านั้น ท่านพี่น้องที่เคารพรักดังนั้นหากตัวเรามีความศรัทธามีความเชื่อมั่นแล้วปฏิบัติแต่เรื่องดีงามมันศึกษาหาวิชาความรู้ในด้านศาสนาและก็ดูแลครอบครัวให้ทุกคนนั้นดำเนินชีวิตตามบทบัญญัติของศาสนานั่นแหละคือเครื่องหมายบอกให้เรารู้ว่าตัวเราและคนในครอบครัวของเรานั้นได้รับพระเมตตาได้รับฮิดายะห์จากองค์พระผู้อภิบาลแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนกับการมีคุณค่าที่พระองค์ได้ให้เรานั้นอยู่ในกรอบในแนวทางของศาสนา ท่านพี่น้องที่เคารพรักไม่มีมนุษย์คนใดไม่มีรอซูลท่านใดและไม่มีมาเลาอิกัตองค์ไหนที่จะมาเปิดหัวใจของเราให้มีความเลื่อมใสให้มีความศรัทธาได้นอกจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเปิดหัวใจให้เราเท่านั้นเป็นเอกสิทธิ์ของพระองค์จึงขอให้เรานั้นอย่าได้ลำพองอย่าได้ทรนงในความดีงามที่เรามีอยู่อย่าเอาความดีที่เราทำเที่ยวไปโอ้อวดคนนั้นอวดคนนี้ เราจะต้องชูกุรขอบคุณสำนึกในพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเพราะอะไรเพราะเราได้รับฮิดายะห์ได้รับทางนำจากพระองค์ให้จิตใจของเรานั้นเปิดกว้างในหนทางของศาสนาดังในอัลกุรอานซูเราะห์อัลกอสอายะห์ที่56พระองค์ทรงตรัสว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะวะลากินนัลลอฮะยะฮดีมันยะชาอุวะฮุวะอะละมุบิลมุฮตะดีนซึ่งมีใจความว่าโอ้มุฮัมมัดแท้จริงตัวเจ้านั้นไม่มีอำนาจที่จะชี้นำบุคคลที่เจ้ารักได้หรอกแม้นเจ้าจะมีความตั้งใจอย่างเหลือเกินที่จะให้เขาผู้นั้นได้รับทางนำสู่แนวทางของศาสนาอิสลาม แต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจักทรงชี้นำแก่บุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์ทรงรอบรู้ในบรรดาผู้ได้รับการชี้นำทั้งหลาย ท่านพี่น้องที่เคารพรักโองการนี้ทรงประทานมาให้เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะชักชวนลุงของท่าน คือท่านอบูตอลิบให้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ท่านพี่น้องที่เคารพรัก ถึงแม้ว่าการงานทุกสิ่งเป็นสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราก็ต้องมีหน้าที่ตักเตือนซึ่งกันและกันแนะนำกันให้ความรู้กันสั่งสอนกันมีหน้าที่เผยแพร่ความจริงให้ความรู้กันในเรื่องของศาสนาหากว่าเรานั้นพอจะมีความรู้บ้างส่วนเมื่อเราสอนไปแล้วเราแนะนำไปแล้วตักเตือนใครไปแล้วจะเกิดผลหรือไม่เขาจะเชื่อเราแค่ไหนเขาจะตามเราหรือไม่ หรือไม่เชื่อเราเรื่องนั้นไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่สิทธิ์ของเราแต่เป็นการงานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะทรงประทานทางนำหรือเปิดหัวใจให้แก่ใครใครจะเชื่อใครจะศรัทธาใครจะน้อมรับหรือใครจะปฏิเสธก็สุดแล้วแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงมุ่งหมาย แม้แต่ท่านอบูตอลิบลุงผู้ที่เคยอุปการะเลี้ยงดูอุ้มชูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตั้งแต่เยาว์วัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมีความมุ่งมา่ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะให้ลุงของท่านเข้ามารับนับถือศาสนาอิสลามอยากให้ท่านเข้ารับการปริญาณกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ ไม่ว่าจะแนะนำอ้อนวอนอธิบายขอร้องขนาดไหนก็ไม่เป็นผลเพราะอะไรครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงมุ่งหมายเช่นนั้นดังนั้นเราจะต้องชูกูรขอบคุณให้มากมากเถิดที่เราได้เกิดมาเป็นผู้มีศรัทธาท่านที่เป็นพี่น้องที่เคารพรักสำหรับคุตบะห์วันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าในการที่เราเป็นคนดีนั้นไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดีด้วยตนเองหรือมีครูบาอาจารย์ที่เก่งกล้าสามารถแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานฮิดายะห์ได้ทรงประทานตอฟิกให้กับเราและคนในครอบครัว ในการที่เรานั้นได้ดำเนินอยู่ในกรอบแนวทางของศาสนาในขณะเดียวกันเมื่อเราอยู่ในหนทางที่ดีแล้วเราก็อย่าได้ทะนงทรนงตนเองอย่าได้ลำพองในความดีงามของตนมิฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นผู้ที่หลงทางได้أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.